ขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับวันนี้พี่สอนผู้ชมเพิ่มยอดบันทึกบน TikTok กันเองครับผมใครที่มียอดบันทึกน้อยๆนะผมจะเพิ่มเข้าตรงนี้ก็สามารถเข้ามาชมคลิปนี้กันได้เลยนะครับอ่ะสำหรับวันนี้นะวันนี้จะเพิ่มยอดบันทึกบน TikTok กันเองครับผม TikTok เลยครับผม อ่ะส่วนโหมดตรงนี้ถ้าผมโหมดตรงนี้คุณก็เลือกโหมดที่คุณต้องการแล้วผมก็คุณเดินตามก็ได้เลยครับก็จะมีโหมดประมาณนี้เลยนะครับผม ส่วนวันนี้ผมวันนี้เพิ่มยอดบันทึกแล้วผมขอเป็นอย่างนี้แล้วกันนะครับเพิ่มบันทึกนะวันนี้ครับผมมากดไปนะครับ อ่ะตรงบริการบริการตรงนี้คุณก็เลือกบริการนะคุณต้องการนะผมมีบริการประมาณนี้เลยนะครับผมตรงนี้ขอเลือกเป็นบริการแรกแล้วกันนะครับ ส่วนลิงก์ตรงนี้ผมลิงก์ตรงนี้คุณไปก๊อปปี้จะเพิ่มได้เลยนะครับผม ก็คือวันนี้นะครับผม ขอบคุณครับแล้วก็วางครับผมนี้ก็ไปที่สิ้นนะครับผมส่วนจำนวนจำนวนนี้คุณก็เลือกจำนวนที่คุณต้องการใส่ไปนะครับผมเอาขอใส่สักร้อยนึงกันนะครับเอาขอจำนวนเข้าไปเฉลี่ยมาให้ผมนะครับจ่ายมาให้แล้วผมประมาณนี้เลยนะครับผมและใครผมที่กดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้นะครับก็มีรายละเอียดนะผมหรือว่าคำอธิบายตรงนี้อ่านก่อนซื้อได้เลยนะครับผมเผื่อไม่แน่ใจนะครับอาจจะเป็นประมาณนี้เลยครับตอนนี้ก็ไม่มีแล้วจะขอกดสั่งซื้อเลยแล้วกันนะครับ กดสั่งซื้อเสร็จครับผมนี่รับการซื้อแล้วก็ผมเป็นหน้าแถบสีเขียวตรงนี้แล้วผมก็ไปที่สิ้นนะครับแล้วตอนนี้ผมไม่ทำการให้เสียเวลาดีกว่านะผมจะขอกลับไปหน้าเดิมครับ ตอนนี้ยอดบันทึกผมก็มีอยู่ประมาณศูนย์ไงก็ขออนุญาตรีหนึ่งทีนะครับผมยอดจะเพิ่มอะไรอย่างนี้นะครับผม อันนี้แล้วผมยอดจะเพิ่มมาขอให้ชมกันด้วยนะครับผมไม่ทำรายการตามตรงนี้นะครับผมไม่ทำการให้เสียเวลาดีกว่านี้ขอตัดภาพไปตอนที่ยอดเพิ่มเลยกันตรงนี้นะครับ เราแล้วผมตัดภาพมาตอนนี้ยอดผมเพิ่มที่เรียบร้อยครับผมแต่ตอนนี้เป็นศูนย์เองครับผมตอนนี้ก็เพิ่มเป็นหนึ่งร้อยผมประมาณนี้นะครับ